สวัสดีครับ ตอนเช้าประมาณสักแปดโมง วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองห้าหกหก วันนี้จะไปต่อทะเบียนรถ และ ออกกำลังดูแลสุขภาพ ของตนเองนะครับ ไม่ได้ ดูแลสุขภาพ ของตนเอง เป็นเวลา หลายปีแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านเชียงใหม่นะครับ ก็ ปีนี้ ขออยู่บ้านที่เชียงใหม่ ให้นานๆที่สุดนะครับ งด การตระเวน ไป สถานที่ต่างๆที่ไม่จำเป็น นะครับ จะ ทำงาน นะครับ ให้ กับ ที่บ้านนะครับ ดูแลบ้าน ที่เชียงใหม่ และที่สะเมิง ดูแลสุขภาพ ดูแล ที่ดิน ที่บ้านโคราช และที่อื่นๆเน้นตัวเองนะครับ เน้นสุขภาพตัวเองเน้น อายุยืนหนึ่งร้อยยี่สิบปีนะครับ ซึ่งตั้ง เป้าหมายเอาไว้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สามเก้า สี่สิบ ก็ไม่ได้เล่น เซตอัพบนเตียงก็ เป็นเวลาหลายปีแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ก็ ที่ยังไม่ได้ถ่ายคลิปก็ประมาณห้าสิบ เช้านี้ก็ เซตอัพไป เก้าสิบครั้ง เพื่อให้หน้าท้อง เกิดกล้ามเนื้อแข็งแรงนะครับ แล้วก็ไม่มีพุงนะครับ อันนี้ดูแลสุขภาพ อ่า การ set up นี้ก็คือส่วนหนึ่ง วิ่งออกกำลังกายเล่นบอล set up กินอาหารที่บำรุงสุขภาพ นะครับนอนหลับให้เพียงพอนะครับ เหนื่อย <laughs> ท่านี้จะทำให้เลือด ไปเลี้ยงตั้งแต่ ส่วนท้องนะฮะ ลงไปจนถึงส่วนขานะครับ <coughs> ไม่เล่นนานแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นการเริ่มต้น นะครับออกกำลังนะครับบนเตียงนะครับ เอาแบบง่ายๆนะครับ ที่พวกเราทำได้นะครับ ก็ ใช้ หน้าผากแตะหัวนิ้วโป้ง เท้านะครับแต่ ไม่ได้ทำหลายปีนี้อาจจะไม่ถึงนะครับ แต่ก่อนที่ไม่ถึงเราก็พยายามดึงหน้าผาก เข้าไป ใกล้ หัวแม่โป้เท้าทั้งสองนะครับ อย่างนี้นะครับ หนึ่ง สอง สามสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด หน้าผากไม่ติดนะครับ หัวแม่โป้เท้า เพราะไม่ได้เล่นหลายปีนะครับ แล้วเราก็กั้นหายใจนะครับ หายใจลึกๆแล้วกั้นหายใจนะครับ เราก็นับหนึ่ง ถึงยี่สิบนะครับ ครั้งแรก ไม่ถึงนะครับ ถ้ามาตรฐานก็สามสิบ การหายใจแล้วก็ นับในใจสามสิบ นี่ครั้งแรกในหลายปีนะครับ นับได้สิบ นะครับ อันนี้ก็ ส่วนบริหาร ออกกำลังร่างกายนะครับ ที่อยู่บนเตียงนะครับ ท่าที่สอง นะครับ โอเคหลังจากนี้ก็ จะไปออกกำลังจะไปวิ่งนะครับ แล้วก็ทานอาหาร แล้วก็ช่วงบ่ายๆจะไปต่อทะเบียนรถนะครับ